พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ดูท่าคืนนี้ฉันคงไปไหนไม่ได้แล้ว เธอเป็นคนเริ่มก่อนนะ วันที่สองถนนคนเดินอันคึกคัก ฉันใช้เงินที่แอบเมมไว้ซื้อกระเป๋าให้จูเชียนเออร์เป็นของขวัญเมื่อพบหน้าเขาจะว่าอะไรไหมนะ ข้ามถนนสี่แยกด้านหน้าเลี้ยวซ้ายและเดินตรงไปตามถนนบินเหอแปดร้อยสิบเมตร อ้า เมื่อคืนฉันเมา เช้ามาก็พบว่าฉันกับหลินตู้ข้ามเส้นนั้นซะแล้วเรานอนด้วยกัน จำได้ว่าเมื่อคืนเขาตีหัวฉันจนสลบ ทำไมเมื่อคืนนายต้องตีหัวฉันด้วย ถ้านายอยากมีอะไรกับฉันไม่เห็นต้องตีจนสลบเลยนี่ อะไรนะ ออกไปเลยทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ ฉันยังไม่เห็นโกรธเลยเขากลับโกรธซะงั้นผู้ผู้ชายนี่นะ หืม มีคนสะกดรอยตามฉันดูเหมือนจะมาสองคน ฉันรู้ว่าหลินตู้สืบประวัติฉันและอาจจะส่งคนมาตามหาข้อมูล แต่การติดตามที่ไม่เนียนนี้ไม่ใช่ของหลินตู้แน่นอน <laughs> งั้นเล่นกับพวกเขาหน่อยงั้นเล่นกับพวกเขาสักหน่อยแล้วกัน เข้าซอยหูทง ตามฉันมานานคงจะเหนื่อยแล้วสินะยังไม่ออกมาอีก เวยอี้ไม่เจอกันนาน ก่อนหน้านี้เป็นความผิดของฉันเองฉันดูแลเธอไม่ดี ให้โอกาสฉันสักครั้งเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคราวนี้ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง <laughs> โกจือทำไมคนอย่างนายถึงไม่พัฒนาเลยนะ การแสดงของนายก็ไม่ได้เรื่องเลย ฉันไม่อยากเสียเวลามาพูดกับนายอีกแล้วล่ะ ไปตายซะ ซือเหวยอี้ เธอเป็นคู่หมั้นของฉัน และจะเป็นไปตลอดชีวิต เป็นเพราะเธอ ฉันถึงเสียตำแหน่งผู้สืบทอดของตระกูลโก แม้แต่พี่สาวของเธอก็เมินฉัน เธอควรจะรับผิดชอบสักหน่อยไหม เธอทำลายชีวิตฉัน เธอก็ต้องชดใช้ นายน้อย เริ่มได้เลย ใช่ ใช่แล้วถึงเวลาที่ต้องเริ่มต้นใหม่ วันนี้พระอาทิตย์สวยไหมล่ะ เธอหมายความว่าไง ก็หมายความว่า แกจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้วไง เฮ้ย ตุบ อาคุณชาย นางบ้า ชอบถ่ายภาพมากสิท่า ทำไมไม่ลองเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู และถ่ายทำหนังดีๆสักเรื่องล่ะ อา มือฉันหักแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะถูกแฟนเก่าตามรังควาน โกจือ นายควรเกาะติดซือฝังเจียตลอดไปนั่นแหละ ไม่ต้องมาคิดถึงฉัน ยายยายตัวแสบ ยิ้มหน่อย ยิ้ม ฉันโพสรูปหล่อๆของนาย ลงไปในเวยปอแล้วล่ะ เตรียมตัวดังละกัน คุณชาย คุณเป็นอะไรไหม เร็วเข้า รีบลบโพสต์นั่นออกไป ครับครับครับ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์ของคุณจะถูกทำร้าย และไม่สามารถเปิดใช้งานได้ อะไรนะ ทั้งชีวิตฉันไม่เคยถูกทุบตี สาหัสขนาดนี้มาก่อน แถมยังเป็นผู้หญิงอีก เธอเดินจากฉันไป ไม่มีเยื่อใย ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณโก คุณจะได้รับประสบการณ์นั้นอีกครั้งในไม่ช้า โอ้ มูส สตูดิโอ แต่งหน้า ผ่าน รูปลักษณ์ ผ่าน ในที่สุดฉันก็ได้พบจุยเชียนแล้ว ฉันควรทำให้เขารู้จักฉันไว้ก่อน เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ ถ้าต้องช่วยเหลือเขาภายหลัง จุยเชียนเดินระวังนะมีขั้นบันได ขอโทษนะขอทางหน่อย งามหมดจดมากทุกครั้งที่ฉันเจอจุยเชียนทำให้รู้สึกว่าฉันไม่มีความเป็นผู้หญิงเพียงพอ โอ้ไม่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  ทำไมเธอไม่บอกฉันก่อน ว่าวันนี้มีแดด ร่มกับสเปรย์กันแดดของฉันอยู่ไหนเร็วเข้าเอามาให้ฉันมาแล้วค่ะจุยเชียนปิดตาหน่อย เขาสูญเสียการควบคุมตัวเองง่ายเกินไปบุคลิกที่ก้าวร้าวและอารมณ์ที่รุนแรงสิ่งทำให้คนอิจฉาและโดนหลอก อืม <laughs> นางแบบคนนี้เธอมีคุณสมบัติใช้ได้